เราไม่มีหนังดูแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
กว่าจะมาถึงทุกวันนี้พยายามนานไหมครับ ผม เล่นเกมนี้มา4 ปีแล้วครับแล้วผมก็พยายามเป็นสตรีมเมอร์มา3 ปีครับ เมื่อก่อนผม stream ในแอปฟ้าครับคนดูเริ่มแรกก็ 4-5 คนครับแต่ก็ ตอนนั้นผมทำงานไม่เป็นครับแบบว่าครอบครัวผมทำรถแต่งทำขายของไปเรื่อยอะครับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่นครับผมทำไม่เป็นครับก็เลย รู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากคนอื่นก็เลยเลือกที่จะจริงจังกับเกมครับแต่ก็ไม่มีใครเชื่อใจหรอกมันก็นะเราไม่มีอะไรไปเดิมพันว่าเราจะประสบความสำเร็จไงก็ไม่แปลกที่ไม่มีคนเชื่อใจ แต่ผมก็เดิมพันนะว่า ถ้ามันไม่สำเร็จจริงอ่ะชีวิตตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะอาจจะแบบไม่เอาอะไรเลยก็ได้นะ แต่ผมเดิมพันกับตัวเองแล้วมันได้ไง เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็โดนครอบครัวดูถูกกับว่าเยอะ เพราะว่าตอนนั้นเราก็ ไม่ได้ทำอะไรไงเล่นแต่เกม ผมก็เลยนั่นแหละ ทำยังไงก็ได้ให้ผมมีชื่อเสียงอ่ะ สมมุติผมทำคลิปดังฟีดคลิปหนึ่งปุ๊บมีคนเริ่มมาเล่นด้วยเงี้ย แล้วก็คนที่มาเล่นด้วยอ่ะเขาก็รู้จักคนดังมีชื่อเสียงหน่อยนึงใช่ปะผมก็จะเอาตัวเองอ่ะยัดเยียดไปอยู่ในสังคมนั้นอ่ะ แบบ ไม่รู้อ่ะ ผมผลักดันตัวเองทุกอย่างอ่ะแล้วก็ขยันด้วย ตอนที่มีไฟนะ เอาง่ายๆคือขี้เกียจขี้เกียจพ่อมึงครับไอ้เหี้ยครอบครัวกูทำรถแต่งกูจะไปรู้เรื่องรถมั้งอะไรเป็นร้อย แม่งทำรถแต่งเหมือนกูรู้เรื่องอ่ะกูไม่นั่งฟังอ่ะแต่กูไม่เข้าใจอ่ะ อะไรก็ไม่รู้รถแต่ง ใครจะทำก็ทำเด้อสานต่อไม่ทำหรอก ช่วงสมัยครอบครัวผมบูมอ่ะเขาไอ้นี่ไงทำรถซิ่งไงเป็น รถแข่งในสนามคลองห้าครับพวกกระบะแล้วก็มอไซค์นั่นน่ะ แต่ผมไม่เข้าใจอ่ะ คนมันไม่รู้เรื่องอ่ะเพื่อนเอ้ย เอ้ยผมจะได้เป็นตัวขับจริงนะเว้ยอันนี้เรื่องจริงนะ ผมจะได้เป็นตัวขับนะ แต่ผมไม่เอา ก็มันแว้นนะเพื่อน ซิ่งไม่ไหวว่ะ สมองไม่รับจริงพี่ 4 ปีเล่นทุกวันไหมครับทุกวันพี่ ก็ เมื่อก่อนอ่ะมันในแอปฟ้ามัน toxic ได้ใช่ไหมเขายุคนี้ก็น่าจะมีคนเข้าใจคำพูด toxic แหละก็คือเป็นคำพูดหยาบๆนั่นแหละแต่ไม่ใช่หยาบหมายถึงบูลลี่ข่มเหงอ่ะแต่แบบความพูดตลกกับคนดูอ่ะนั่นแหละแล้วก็เปิดแชทโลกหรือสุ่มแชทอะไรเงี้ย แล้วพอได้คลิปปุ๊บก็หัดลง TikTok เอาคลิปมากระจายใน TikTok แล้วก็กระจายในแอปฟ้าด้วย ทีเนี้ยก็เริ่มมีคนแชร์เริ่มมีคน ช่วยเราอะไรเงี้ย เราก็มีโอกาสแล้วพอ ลงคลิป TikTok คลิปนึงอ่ะสมัยยุค snipe ผมบูมอ่ะ มันเป็นยุค sniper แล้วผมอ่ะเป็นคนเล่น sniper มาตั้งแต่พวกเกมแบบ PB WarZ Point Blank SF อะไรเงี้ย ผมชอบเล่น snipe อยู่แล้วใช่ไหมพอมาเล่นเกมนี้ก็รู้สึกว่าsnipe อ่ะมันพิเศษเพราะว่า เกมเนี้ยมันเป็นปืนล็อกเป้าใช่ไหมแต่ sniper มันไม่ล็อกไงแล้วเราก็เล่นได้เราก็ชอบก็เลยลงคลิป sniper ไป พอคลิป feed อย่างเงี้ยก็เริ่มมีคนแบบว่าเอ้ยมาลอง test ทีมไหม อะไรเงี้ย ก็เลยมีโอกาสได้เป็นนักแข่งซีซั่นหนึ่งครับแต่ก็โดนไล่ออก เพราะว่าซีซั่นแรก มือสั่นครับกลัวไอ้อะ <laughs> ใน rank ยังโหดอ่ะไปแข่งจริงอะมือสั่นอ่ะหลุดเลยอ่ะ
Team Wipeout.
นั่นแหละครับซีซั่นแรกก็ได้ที่3ของเอเชียครับก็ระดับ ต่างประเทศเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็ โดนเอาออก แล้วก็มีโอกาสอีกเป็น มาแข่งยุคเมจิก อีสปอร์ตยุครุ่งเรืองครับ ยุคที่ว่าผู้เล่นโหลๆอ่ะแต่มารวมตัวกันแล้วแม่งโหดอ่ะ นั่นแหละครับก็เป็นยุครุ่งเรืองของผมช่วงหนึ่ง สูงสุดคนดูเท่าไหร่ 8-9 พันหรือ10,000ผมก็ไม่รู้อะถ้ายุครุ่งเรืองใน TikTok ผมนะ ไม่แน่ใจครับ รู้จักหมิง WarZ ไหมสุดจริงเมื่อก่อนผมเล่น WarZ ไงเล่นวัยรุ่นเราเป็นเด็กร้านเกมเนาะ มัน sniper มันสุ่ม damage อยู่แล้วครับใส่หรือไม่ใส่มันก็มีค่าเท่ากันครับ แต่ถ้าใส่มันก็ศัตรูไม่รู้ไงครับ snipe อ่ะคุณอย่าไปหวังเยอะเลยมัน สุ่ม damage ครับ skin ไหนก็สุ่ม บักอันนี้มันถึกจังวะ โดเนทแอปฟ้ายังปั่นมาก่อนถูก อ้าว
Team Wipeout.
วันนี้มีแข่งไหมไม่มีครับพักครึ่งแรกครับแข่งหยุด 2-3 อาทิตย์ครับ แข่งหมดแล้วครับ พักแข่งแล้ว ความรู้มาเต็มถูก อย่างว่าเนาะเพื่อนมันไม่มีใครรู้อนาคตตัวเองหรอก ก็แล้วแต่นะถ้าบางคนเขาเก่งจริงก็อาจจะรู้อนาคตตัวเองก็ได้แต่กูเนี่ยบื้อไงกูเลยไม่รู้อนาคตตัวเอง ความตกทำไงก็ร้องไห้เลยครับ เล่นไงให้ไม่ลน อยู่ที่ความเคยชินมั้งครับ ถ้านายเล่นแล้วไม่กลัวลนเอ้ยถ้านายเล่นแล้วไม่กลัวคนเดี๋ยวมันก็ชินเองครับ ผมเล่นแล้วมันชินอะแบบว่า ถ้าเราแพ้เราก็แค่เริ่มใหม่แค่นั้นอะไม่ได้ซีเรียสอะไร อ๋อ ยังก่อนเลยอันเนี้ยยังก่อนเลยเฮียเกมบั๊ก ตกตายอีกโอ้ย ไอเจสมา อย่างบูดเลย ย่อเฮียอะไรอ๋อ โอ้โหเพื่อนมันหนักนั้นเลยเหรอวะ ไม่อยากเล่นเหรอมันเอาปืนอะไรยิงกูวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหตีหนึ่งเลยอะ ขอบคุณของขวัญนะครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับขอบคุณที่เฝ้าเป็นเพื่อนนะครับ เอ้ยขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนนะครับก็วันนี้เล่นซัมนี่ละเดี๋ยวมาใหม่ เด้อ